สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ มีรถบ้านๆนะครับ รถใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับนะครับ เดินทางข้ามต่างจังหวัดได้นะครับ คันนี้ราคาหลักหมื่นนะครับ ตัวนี้ขอนำเสนอนะครับ เป็นตัวเจ้า Ford Ranger นะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล นะครับนะครับ เป็นแคปนะครับ แต่ยังเปิดแคปไม่ได้นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับนะครับ เป็นเครื่อง Direct นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ นะครับ เป็นรถบ้านๆนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ต้องที่ต้องได้เก็บงานนะครับ หรือว่าเราเอาไปใช้งานเลยก็ได้นะครับ สีรถนะครับ เดิมบางเกือบทั้งเกือบทั้งคันนะครับ มีเคยเก็บสีบ้างนะครับ ดูฟังเสียงนะครับ พวกนี้เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานเขาเลยนะครับนะครับ อาจจะมีบุบบิบบ้างเล็กๆน้อยๆลักยงลักยิ้มนะครับ ดูภายในนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกนะครับ มือหมุนอยู่นะครับ เป็นแมนนวลอยู่นะครับ แต่ได้เป็นพวงมาลัย power นะครับ เป็นพวงมาลัย power จากโรงงานเลย ระบบแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นปกติเกียร์ดี เครื่องดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ดูเบาะเขาครับ ฟอร์ดนะครับ จะดูค่อนข้างสวยนะครับ นะครับชำรุดยากนะครับ พวกนี้นะครับ ดูแลง่ายมากนะครับ เบาะแคปนะครับ สภาพยังดีนะครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่ลุ่ยนะครับ คอนโซลคอนโซลพวงมาลัยสวยงามอยู่นะครับ อ่า เม็ดอาร์คนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ พวกนี้จะเป็นคราบขี้ฝุ่นเฉยๆนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ไม่คว่ำนะครับ ไม่มีชนนะครับคันนี้นะครับ อ่านะครับ ก็ดูฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นตัวแคปใหญ่นะครับ super cab นะครับ ก็แคปจะใหญ่มากนะครับแคปใหญ่มาก ด้านหลังนั่งได้สบายนะครับ นะครับ ชิ้นนี้เคยทำครับ สีเริ่มแตกลายงานนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไปใช้งานไม่ซีเรียสก็ไปใช้ได้เลยนะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ไม่ต้องไปเอารถใหม่ๆเข้าไปนะครับ เพราะว่ารถใหม่ๆราคาสี่ห้าหกแสนนะครับ นะครับ ก็เสียดายรถนะครับ ดูแชสซีนะครับ สวยนะครับ สวยทั้งเส้นเลยนะครับ สีนี้เป็นสีเดิมนะครับ สีกระบะของเขานะครับ แชสซงแชสซีสวยเลยนะครับ สวยทั้งเส้น ไม่มีไม่มีผุไม่มีดำแน่นอนนะครับ สีไม่แตกนะครับ อันนี้สีเดิมเหมือนกันนะครับ แต่มีบุบเป็นลักยิ้มอยู่นะครับ อ่า นี่ดูด้านท้ายด้านล่างนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ ไม่ฉีกนะครับ กระบะไม่ฉีก รุ่นนี้แข็งมากนะครับ อ่านี่ครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ของฟอร์ดจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีความแตกต่างนะครับ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ นี่เดิมๆนะครับ แม็กไลเนอร์มีพร้อมเลยนะครับ แม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานเลยนะครับ ยางอะไหล่มีให้นะครับ อาจจะ อาจจะไม่สวยนะครับ แต่ว่าก็ยังพอมียังช่วยได้นะครับ เมื่อเมื่อยางรั่วยางอะไรนะครับ นี่ครับ มีบุบนะครับ มีบุบเห็นได้ชัดเจนนะครับ บุบพวกนี้บุบนะครับ นี่ครับ มีลักยิ้มนะบุบนะครับ พวกนี้บุบ ที่ต้องเก็บงานนะครับ ถ้าจะเอาสวยนะครับ อ่า แต่ว่าถ้าเราไปใช้งานก็ไม่ต้องซีเรียสครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ นี่ดูฝั่งนี้นะครับ พวกนี้เป็นสีเดิม สีเดิมหมดนะครับ แต่ว่าก็มีบุบนะครับ ที่ต้องทำนะครับ แผงประตูฝั่งนี้ก็สวยครับ นะครับ ดูเล่มเอกสารนะครับ เล่มเอกสารนะครับ เคยโอนเพิ่งโอนออกจากไฟแนนซ์นะครับ เมื่อปีห้าแปดนะครับ อ่านี่นะครับ รถก็จะหลายมือนิดนึงเพราะว่ารถเก่าประมาณนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ อ่าดูในส่วนของ หน้าสิบหกหน้าสิบแปดรายการต่อภาษีนะครับ นะครับร่มนี่ครับภาษีก็เก้าร้อยนะครับคงที่แล้วนะครับ ส่วนการโอนนะครับ มีโอนกรรมสิทธิ์คัดคู่มือใหม่กรณีรายการเต็มนะครับโอนกรรมสิทธิ์นายคนนี้แค่นี้ครับไม่มีเยอะไม่ไม่เยอะครับ ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเอกสารชุดโอนพร้อม อ่าใช้ทางการแจ้งย้ายนะครับ โอนย้ายนะครับ ได้หมดนะครับ ไม่ต้องซีเรียสแต่โอนได้ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ ส่วนนี้ครับเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่คว่ำแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน นะครับมีเบียดเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จริงๆก็น่าจะเป็นรถอาจารย์ในมขนะครับ หรือว่าพนักงานต่างๆที่อยู่ในมขก็มีป้ายเก่าเขาอยู่นะครับ แล้วก็มีชิ้นนี้นะครับ เบียดแล้วก็กันชนหน้านะครับ ที่ต้องเก็บนะครับ ฝากระโปรงไม่ต้องนะครับ เดิมๆบางๆ อ่านี่ครับ ก็จะมีกระจกแตก อันนี้เปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ ดูภายในห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ อันนี้แดดร้อนมากเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับ ดูนะครับความเดิมนะครับของ Ford เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ ถ้าเป็นของแท้นะครับ ก็จะมีโลโก้ Ford ทุกตัวเลยนะครับนี่น็อตพวกนี้ไม่ขยับนะครับน็อตแก้มไม่ขยับเลย นะครับเพจเพจอยู่ครบนะครับพวงมาลัย power กระปุกอยู่นี่นะครับ กระปุกเติม น้ำมันนะครับ นี่เดิมๆนะครับค่ะ ฝั่งนี้เคยแกะนะครับ เพื่อเคาะรอยเขาเคาะนะครับ ก็เลยแกะไปอันนี้สติกเกอร์คานหน้าเดิม เดิมนะครับรูน็อต กลมเดิมนะครับ อ่านี่นะครับ สวยงามเลยครับคันนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องเกียร์ดี แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ รถพวกนี้นะครับ ต้องเผาหัวก่อนนะครับ จะขึ้นสัญลักษณ์เผาหัวตรงนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ นะครับ ถ้าดับแล้วค่อยสตาร์ทนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ในเรื่องของ การประหยัดน้ำมันเพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับ ถ้าไม่เผาหัวติดยากมากนะครับ ไม่ไม่เหมือนพวกอ่า ที อาร์ นะครับ ที อาร์ ก็คือไม่ต้องเผาหัวเลยสตาร์ทได้เลยนะพวกนี้มีระบบเผาหัว เพราะว่า อ่าการเผาไหม้ห้องเผาไหม้นะครับจุดระเบิดครั้งแรกไม่เหมือนกันกับ ที เอฟ อาร์ นะครับอาจจะไม่มั่นใจว่ารุ่นนี้ เขาเรียก P Direct ไหมนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ เดินเรียบนะครับ ดูกำลังอัดนะครับ ไม่ไอนะครับ เครื่องยนต์ไม่ไอนะครับแล้วก็ดูระบบน้ำนะครับนี่ผมวิ่งมา สี่ห้า กิโลนะครับ นี่นะครับ ตรงแง้มๆนิดนึงนะครับ ให้แรงดันออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่นะครับดูระบบน้ำครับ ไม่มีฟองอากาศครับ นะครับแต่น้ำจะดิ้นกระเพื่อมตามเครื่องยนต์นะครับทำงานนะครับ นี่นะครับ ระบบน้ำปกติเลยนะครับ เดินเรียบๆนะครับไม่เคกนะครับสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับขอให้เผาหัวทุกครั้งนะครับ เผาหัวทุกครั้งดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแม็กไลเนอร์อะไรก็พร้อมอยู่นะครับ มาดู ฝั่งด้านในนะครับด้านในก็แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นแอร์ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ น้ำยาใช้งานได้นะครับเครื่องเล่นใช้งานได้นะครับมี ปีมี แอมนะครับ มี power amp นะครับแต่ไม่มีตู้ซับนะครับ power สองตัว นะครับพวงมาลัยเป็น power นะครับหมุนง่ายนะครับหมุนมือเดียวได้นะครับ ได้ส่วนไมล์จะอยู่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่น นะครับอยู่ประมาณนี้รถประมาณปีนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ นะครับ ก็ ส่วนราคานะครับท่านใดสนใจคันนี้ Ford จดทะเบียนปี สองห้าสี่สอง นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับก็อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสภาพนี้นะครับเปลี่ยนกระจกให้นะครับ นะครับ ก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเข้าไร่เข้าสวนนะครับพร้อมใช้งานเดินทาง อ่าขับเดินทางไกลได้สบายนะครับ นะครับ ก็ใช้บรรทุกหญ้าบรรทุกอะไรนะครับไปไร่ไปสวนนะครับ นะครับเหมาะมากเดินทางข้ามต่างจังหวัดก็ได้นะครับหรือจะขี่ไปทำงานก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนนะครับแอร์เย็นนะครับ ขอรัดเข็มขัดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาลองขับนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็นะครับโทรสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ นะครับหากท่านใดนะครับอยากดูรถนะครับ ก็มาได้เลยครับที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับอยากให้มาดูเองนะครับลองขับนะครับ ส่วนเกจวัดทุกอย่างใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัดรอบนะครับความเร็วนะครับความร้อนน้ำมันใช้งานได้หมดนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ ก็คือมีแค่สีนะครับ นะครับ หรือไม่ซีเรียสเราก็ไปใช้ได้เลยนะครับ หลักเงินนะครับใช้ไป สามสี่ ปีก็ ไม่ขาดทุนเกิน สองหมื่น สามหมื่น ครับ เราใช้ปีหนึ่งสองปีเราก็คุ้มครับ รถมีราคาของเขาอยู่แล้วนะครับถึงจะเก่านะครับ แต่ก็มีราคานะครับรถทำมาหากินได้นะครับ ประมาณนี้นะครับคันนี้แค่เพียงแค่ราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับหรือจะให้เก็บงานสีให้นะครับ ก็คิดตามราคาเก็บนะครับ นี่นะครับขับดีเลยนะครับช่วงล่างศูนย์นะครับ เลี้ยวแล้วคืนศูนย์ปกตินะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลองพอสังเขปนะครับเดี๋ยวพาลองถนนใหญ่นิดนึงนะครับ ถ้ามีพื้นที่ที่วิ่งได้นะครับเดี๋ยวพาวิ่งนะครับ รถใช้งานอยู่นะครับคันนี้นะครับน่าสนนะครับเพราะว่ารถ ปีเขาก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับถ้าเปรียบเทียบในรถรุ่นเดียวกันนะครับรถเก่ารุ่นเดียวกันอย่าง ที เอฟ อาร์ นะครับ ที เอฟ อาร์ ถ้าปีประมาณนี้ก็เป็นดากอนแล้วนะครับถ้าเป็นดากอนก็มีแสนสองแสนสามขึ้นไปนะครับ แต่พวกนี้แค่หลักหมื่นนะครับ นะครับพวกนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่มีเทอร์โบนะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง การดูแลรักษาเทอร์โบนะครับเทอร์โบไม่เสียกำลังอัดก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าปกติของเขาเลยนะครับสำหรับรถที่ไม่มีเทอร์โบนะครับ ดูแลง่ายๆนะครับ เครื่องเกียร์ซ่อมง่ายนะครับพวกนี้ ปั๊มดูแลง่ายนะครับเป็นปั๊มสายทั่วไป นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย อยู่แล้วนะครับก็มีเขาก็ใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับรุ่นนี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านด้วยนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอลาไปกับ เจ้าตัว Ford Ranger คันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ